หน้าตาของ นึ่งปลาดุกมื้อนี้ก็จะเป็นแบบนี้พี่เสือ พี่เสือรอก่อนโอ้ไม่ได้ลูกไม่ได้ยังไม่หิวนะ โอเคไหมเดี๋ยว <laughs> พ่อกินก่อน <laughs> เสือ ไม่เอาลูกไม่เอาครับมื้อนี้ ก็ มีเมนูพิเศษครับมา ครับ เฮ็ด นึ่งปลาดุกนะครับ ใส่ปลาดุก2โตนะครับแล้วก็ไข่ปลาดุกนะครับ ซื้อมาจากตลาดแล้วก็ตอนนี้ก็ มักนะครับ มักเกลือนะครับให้เข้าเนื้อก่อนนะครับ แล้วก็ มักเกลือให้เข้าเนื้อทิ้งไว้สัก10 นาทีนะครับ แล้วเราก็สิไปตำเครื่องครับ โอเคมาก็ตำเครื่องครับ เครื่องเขาก็จะมีตะไคร้มี กระเทียมมีพริกสดแล้วก็มีข่านะครับตำให้เข้ากันนะครับ โขลกให้ละเอียดตำให้ละเอียดนะครับ ใช้เวลาประมาณสัก1 นาที2 นาทีก็แหลกแล้วโอเคนี่ประมาณนี้ก็ เรียบร้อยนะครับ ตำให้ละเอียดแล้วก็จะมีกลิ่นหอมครับอันดับต่อไปเราก็ต้มน้ำครับต้มน้ำให้ เดือดนะครับตอนเขาก็จะเอา ตัวหนึ่งนะครับหนึ่งแล้วก็ใส่ปลาลงไปนะครับ ครับแล้วก็ วางตัวนึ่งปลาลงไปนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ใส่ปลาที่เราหมักไว้นะครับ หลังจากที่ปลาที่เราหมักไว้เรียบร้อยแล้วนะครับมัน เข้าเนื้อเสร็จแล้วเราก็สิ เอา พริกนะครับเครื่องที่เราตำไว้นะฮะ ใส่ลงไปนะครับ เนี่ยใส่ลงไปนั่นนี่นะครับ ครับ อันนี้ใส่ลงไป ครับแล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ ก่อนจะไปใส่ก่อนจะไปนึ่งนะครับ ครับคนให้เข้ากันครับ ครับ ครับพอคนให้เข้ากันแล้วก็เดี๋ยวก็เอาไปขึ้นเตาครับถ้าพอเสร็จเรียบร้อยเราหมักเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เอา ปลาเนี่ยครับลงใส่ซึ้งหนึ่งนะครับเทลงเลยครับ นะครับอย่างนี้เลยครับ ก็น่าจะใช้เวลาหนึ่งประมาณสัก หนึ่งให้ปลาสุกก่อนครับใกล้ เลยสักประมาณสัก5 นาทีที่ปลาจะสุกดีครับก็ค่อยใส่ผักลงไปครับช่วงนี้เขาก็จะ ใส่ปลาลงไปไว้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ปิด นะครับปิดฝานะครับ ปิดฝานะครับ แล้วก็ปล่อยไว้ประมาณสัก45 นาทีนะครับปลากะสิสุกนะครับแล้วก็ก่อนปลาสิสุกเขาก็ใส่ ผักนะครับช่วงนี้ก็ไปเตรียมผักก่อนครับ ครับสำหรับผักที่เราเตรียมไว้มื้อนี้ก็มีอยู่ประมาณสัก3อย่างครับก็มีหนึ่งมี กะหล่ำปีนะครับแล้วก็ดอกหอมนะครับแล้วก็ ต้นผักกาดนะครับ แล้วก็ ใส่มื้อนี้ก็ใส่แค่3อย่างพอครับ เราจะใส่หลังจากที่ปลา มันใกล้จะสุกอีกสัก5 นาทีนะครับเพราะใส่ทันทีมันผักมันจะเปื่อยครับอันนี้น่าจะได้ใกล้เวลาสุกแล้วครับอันนี้สำรวจ โอ้เนื้อปลานะครับ อันนี้น่าจะ สุกแล้วครับเนื้อ โอ้โหใส่ผัก ลงไปเลย นะครับ ใส่กะหล่ำก่อนครับ โอเคอันนี้มันง่ายก่อนครับต้องใส่ อันเล็กๆก่อนครับ ใส่หอมก่อน ดอกหอม ใส่ดอกหอม โอเคใส่ดอกหอม ใส่ ผักกาดนะครับ ใส่ผักกาดลงไป นะครับ ใส่ให้หมดเลย ครับ ผักกาดโอเค เหลือกะหล่ำปี กะหล่ำปีหนึ่งหัว ครับยัดใส่เลยครับ โอ้กล้องเอียงกล้องเอียง อุดมไปด้วยผัก ใส่ผักหลายๆครับ ยังเหลืออีกหนึ่งต้นนะครับ โอเค ปิดฝาครับปิดฝา ปิดฝาแล้ว ทิ้งไว้สักประมาณสัก10 นาที ครับผักน่าจะสุกแล้วนะครับ โอเคพอดีเลยครับ นี่ผักสุกแล้วครับ ครับ ก็ เหลือเวลา กินอย่างเดียวครับตอนนี้ครับเดี๋ยวต้องไปจัด สำหรับ กินกันมื้อนี้ครับ เนี่ยเอาผักออกก็จะเป็นแบบนี้ครับ นะฮะ นะครับหน้าตา จัดใส่ถ้วยครับ เสือ เสืออันนี้ของพ่อเนี่ยไม่ได้ <laughs> เรื่องของพ่อเดี๋ยวรอก่อน โอเค หน้าตาของ นึ่งปลาดุกมื้อนี้ก็จะเป็นแบบนี้พี่เสือ พี่เสือรอก่อนโอ้ไม่ได้ลูกไม่ได้ยังไม่หิวนะ โอเคไหมเดี๋ยว <laughs> พ่อกินก่อน <laughs> เสือ ไม่เอาลูกไม่เอา อ่ะแล้วครับมื้อนี้ครับหน้าตา ของ นึ่งปลาดุกครับก็จะออกเป็นอย่างนี้ครับนะครับอันนี้ก็กินกับ แจ่วนะครับอันนี้ก็บ่ต้องเฮ็ดครับซื้อมาจากตลาดเลยครับแจ่วเขาให้แค่หนึ่งแค่ปลาดุกอย่างเดียวแล้วก็ข้าวเหนียวครับ ซื้อมาจากตลาดนะครับ ผักที่เหลือก็กินกับสดๆได้ครับ พี่เสือ เสือเลย เสือ กินไหม เดี๋ยวพ่อกินก่อนนะ หนูค่อยกินโอเคไหม พ่อทำพ่อต้องกินก่อนแล้วพอพ่อกินเสร็จแล้ว เสือค่อยกินโอเค โอเคไหม ได้เปล่า <laughs> มองก่อนนะเดี๋ยวมองก่อนโอเค เดี๋ยวพ่อกินก่อน พ่อกินขอเรียบร้อยแล้วเสือก็กินโอเคไหม โอเคท่านผู้ชม จะได้รับประทานแล้วแล้วที่เหลือก็จะ แบ่งให้พี่เสือบ้างนะครับพี่เสือมานั่งรอนานแล้ว นะครับ โอเคไหมเสืออ่ะ นอนรอในแล้วลูกนะ เดี๋ยวพ่อกินก่อนแล้วพ่อจะแบ่งให้
สำหรับมื้อนี้พี่เสือก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนนะครับ
โอเค